เชิญนั่ง
พี่น้องที่รักทุกท่าน เมื่อบ่ายพ่อมีโอกาสได้พบกับสัตบุรุษคนหนึ่ง และเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อวันที่ 23 เดือนนี้ตุลาคม 23 มีเหตุการณ์ได้เกิดขึ้น ที่หน้าถ้ำแม่พระเมืองลูร์ด ที่ประเทศฝรั่งเศส ขณะที่มีพระสงฆ์ชาวฟิลิปปินส์ คนหนึ่ง ชื่อว่าคุณพ่อริชาร์ด ลอกอส ท่านได้นำสัตบุรุษ ชาวฟิลิปปินส์ ไปแสวงบุญที่เมืองลูร์ด และมีสัตบุรุษคนหนึ่งนะครับสุภาพสตรีคนหนึ่ง ได้ตื่นแต่เช้า ประมาณ 7 โมงเช้าด้วยกัน เสร็จแล้วเธอก็เดินทางจากโฮเทลจากโรงแรม เพื่อไปร่วมพิธีมิสซา ตอนเช้า ที่ถ้ำ แม่พระเมืองลูร์ด ในขณะนั้นก็มีการประกอบพิธีมิสซา เธอได้ไป คุกเข่า ห่างจากที่คุกเข่า ประมาณ 8 เมตรด้วยกัน และหลังจากที่จบมิสซาแล้ว เธอก็โมทนาคุณพระเป็นเจ้า และขณะที่เธอเดินออกไป จากบริเวณถ้ำนั้นเอง เธอมองไปที่ท้องฟ้า และสิ่งที่เธอเห็นก็คือ เธอเห็นรูปปรากฏคล้ายกับพระแม่มารี ลอยอยู่เหนือถ้ำแม่พระเมืองลูร์ด เธอได้เอา โทรศัพท์มือถือ แล้วก็บันทึกภาพนั้นไว้ทันที หลังจากนั้นภาพนั้นก็หายไป เธอจึงเดินกลับไปที่โรงแรม และขณะที่เธอกำลังเดินกลับไปที่โรงแรมนั้นเอง ก็ปรากฏว่ามีสามีภรรยาชาวฝรั่งเศส ซึ่งมาแสวงบุญคู่หนึ่ง ได้บอกกับเธอว่า ให้เธอมองไปที่ท้องฟ้า และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ เห็นคล้ายๆภาพพระแม่มารี ลอยอยู่บนท้องฟ้า ทุกคนต่างเอาโทรศัพท์มือถือ และบันทึกภาพนั้นไว้ สัตบุรุษคนนี้ได้เดินทางกลับไปที่โฮเทล ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 7:33 น.
และภาพที่เธอถ่ายไว้นั้น ได้ส่งต่อกันมา ในโซเชียล แน่นอนเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุบังเอิญ จะเกิดจริงหรือไม่จริง เราก็ต้องทำใจเป็นกลาง แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งเราทุกคนในฐานะเป็นคริสตชน เราต้องยอมรับก็คือ พระแม่มารีได้เคยปรากฏได้เคยประจักษ์มาแก่แบร์นาเดต 1858 ระยะเวลาก็ผ่านไปเป็นระยะเวลาช้านาน ทำให้เราระลึกถึงคำของพระแม่มารี ที่บอกผ่านแบร์นาเดตว่า จงสวดภาวนา เป็นทุกข์ถึงบาป และใช้โทษบาป ดูเหมือนว่าพระแม่มารีกำลังสื่อสาร เพื่อให้พวกเราทุกคน มาพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า กำลังมีสงครามที่ทำลายสันติภาพเกิดขึ้น ที่ในประเทศยูเครนและรัสเซีย สงครามยังไม่สงบ ก็มีการ เกิดสงครามเกิดขึ้น ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่ในตะวันออกกลาง การสู้รบก็เต็มไปด้วยความดุเดือด ต่างคนต่างใช้อาวุธ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ บรรดาพวกพลเรือน ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงและผู้สูงอายุ ต่างเสียชีวิตหรือต้องจากบ้านจากเมือง ไม่มีที่สำหรับ พักอาศัย แม้แต่อาหารการกินเองแม้แต่เชื้อเพลิงแม้แต่น้ำ ก็ไม่สามารถเข้าไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เราจึงสามารถพูดได้ว่า ไม่มีสันติภาพเกิดขึ้น ในโลกใบนี้ แน่นอนนะครับ สันติภาพนั้นจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องสันติภาพนั้น จะมีจิตสำนึกว่าการที่เรา จะทำให้มีสันติภาพนั้น เราจะต้องอาศัยความเข้าอกเข้าใจ บรรดาผู้นำประเทศต่างๆ สันติภาพที่แท้จริงจะเกิดไม่ได้ ด้วยกฎ ตอบโต้กัน ตาต่อตาฟันต่อฟัน จะทำให้โลกใบนี้ ยิ่งตาบอดมืดมากขึ้น ถ้าเราไม่สันติภาพถ้าเราไม่มีสันติภาพ เพราะเราลืมไปว่า เราล้วนแต่เพื่อนร่วมโลก ที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สันติภาพไม่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยใช้กำลังหรือความรุนแรง แต่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่าเพียงแต่พูดเรื่องสันติภาพต้องเชื่อว่าสันติภาพนั้นสามารถเกิดขึ้นจริง และอย่าเชื่อเพียงอย่างเดียว เราต้องลงมือสร้างสันติภาพ กับตัวเราเองตั้งแต่บัดนี้ สมบัติที่มีค่าที่สุดของท่านก็คือ การที่เรามีหัวใจที่เปิดกว้าง อาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดของเราก็คือ การลงมือสร้างสันติภาพ สันติภาพเหมือนกับการเดินทางเป็นระยะเวลาเป็นระยะทางหลายพันไมล์ด้วยกัน และก็เริ่มต้นสร้างสันติภาพตั้งแต่บัดนี้ เราต้องการพบพระเป็นเจ้า แต่เราไม่สามารถพบพระองค์ได้ ในขณะที่มีเสียงอึกทึก มีเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง มีการทิ้งระเบิด มีการใช้อาวุธนานาประการ ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิต พระเป็นเจ้าเป็นเพื่อนกับความสงบเงียบ ให้เรามองดูธรรมชาติรอบๆตัวเรา ไม่ว่าต้นไม้ดอกไม้ต้นหญ้า พวกมันเติบโตขึ้นท่ามกลางความสงบเงียบ จงมองดูดวงจันทร์ดวงดาวและดวงอาทิตย์ พวกมันหมุนไปในท่ามกลางความเงียบ เราต้องการความเงียบ เช่นเดียวกัน เพื่อเราจะได้สามารถสัมผัสกับจิตวิญญาณ เป็นคำพูดของคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตา ความรักเริ่มต้นที่บ้าน และไม่สำคัญว่าเราได้ทำอะไรบ้าง แต่อยู่ที่ว่าเราทำกิจการต่างๆด้วยความรักหรือเปล่า พี่น้องที่รักครับ เราทุกคนเราต้องการสันติภาพ แต่สันติภาพที่แท้จริงนั้นจะเกิดไม่ได้ ถ้าเราแต่ละคน ไม่ได้เริ่มลงมือ ที่จะสร้างสันติภาพนั้นกับตัวเรา สร้างสันติภาพภายในครอบครัว สร้างสันติภาพภายในสถานที่เราทำงาน สร้างสันติภาพในขณะที่เรามีโอกาสที่จะพบทุกคน เดือนแม่พระทั้งเดือนนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสสวดสายประคำเป็นพิเศษ และเดือนนี้ เดือนแม่พระรูปคำ กำลังจะจบลง แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องจะเลิกการสวดสายประคำ จบจากเดือนตุลาคมไปแล้ว พี่น้องสามารถจะสวดสายประคำส่วนตัวก็ได้ สวดกับเพื่อน หรือครอบครัวก็ได้ สวดในสำนักงานก็ได้ สวดในรถยนต์ส่วนตัวก็ได้ สวดในรถไฟฟ้าก็ได้ สวดในห้องทำงานก็ได้ สวดในห้องครัวก็ได้ เพราะการสวดสายประคำนั้นเป็นบทภาวนา ที่ ง่ายๆแต่ลึกซึ้ง ขอให้เราทุกคนซึ่งมีพระแม่มารีเป็นแม่ของเรา ขอให้เราระลึกเสมอว่า พระแม่มารีนั้นมีความห่วงใยในมนุษยชาติ การประจักษ์มาของพระแม่ที่เมืองลูร์ดก็ดี ที่ฟาติมาก็ดี หรือที่ในสถานที่ใดก็ดี พระแม่ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากความเป็นแม่ ที่มีความห่วงใยในสันติภาพของมนุษยชาติ เพียงแต่ว่าพวกเรา พร้อมที่จะสร้างสันติภาพเช่นเดียวกันได้หรือไม่ ข้าแต่พระแม่มารี พระแม่ส่องแสงเสมอในการเดินทางของลูก ในฐานะที่เป็นเครื่องหมายแห่งความรอดและความหวัง ลูกขอมอบตนไว้กับพระแม่ ผู้เป็นผู้เยียวยาผู้เจ็บป่วย ผู้ที่อยู่ณแทบไม้กางเขน ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้า และทรงมั่นคงอยู่ในความเชื่อของพระแม่ ในฐานะเป็นผู้คุ้มครองประชากรของพระองค์ พระแม่ทรง ทราบถึงความต้องการของลูก และลูกทราบว่าพระแม่จะประทานให้ เพื่อเช่นเดียวกับที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลี ที่พระแม่ได้ขอร้องพระเยซูเจ้า ให้เปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่น จึงเกิดความชื่นชมยินดี และการเฉลิมฉลอง หลังจากเวลาแห่งการทดลองนี้ ข้าแต่พระแม่ผู้เป็นที่รักของพระเจ้าโปรดช่วยลูกให้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า และขอพระแม่ ได้โปรดให้บรรดาผู้นำประเทศต่างๆ ซึ่งมีส่วนในการสู้รบ ทั้งในประเทศยูเครนรัสเซียหรือในตะวันออกกลาง ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ ขอให้บรรดาผู้นำประเทศต่างๆเหล่านี้ ได้หันหน้าเข้าหากัน และขอให้ทุกคนได้ร่วมมือกันเพื่อสร้างสันติภาพที่แท้จริง ให้เกิดขึ้นบนโลกนี้อาเมน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
เชิญยืน พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ